คนร้ายใช้ปืนบุกชิงทองที่ห้างทองย่านสุขาภิบาล 3 โดนตำรวจยิงสกัดเสียชีวิต1คน ขณะตำรวจบาดเจ็บ1นายฮอนำฮงรัฐมนตรีต่างประเทศกัมพูชาบอกยึดหลักการวีระราตรีต้องรับโทษ2ใน3ก่อนถึงขอพระราชทานอภัยโทษได้ กองทัพภาคที่3เริ่มสร้างรั้วลวดหนามที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเพื่อสกัดกั้นยาเสพติดพื้นที่ชายแดนภาคเหนือตามนโยบายพลังแผ่นดินแก้ปัญหายาเสพติด ไฟไหม้โกดังที่ย่างกุ้งประเทศพม่าเสียชีวิตแล้ว20คนบาดเจ็บกว่า100คน
สวัสดีค่ะ พบกับที่นี่ Thai PBS กับดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินค่ะ เกิดเหตุปล้นชิงทรัพย์ในพื้นที่ใจกลางกรุงเทพมหานคร 2 วันติดต่อกันนะคะ ถึงแม้เจ้าหน้าที่จะพยายามดูแลรักษาความปลอดภัยให้มากขึ้นค่ะ วันนี้เกิดเหตุปล้นชิงร้านปล้นชิงทองนะคะ ที่ร้านทองแห่งหนึ่งชื่อร้านทองออโรราที่ห้างบิ๊กซีย่านถนนสุขาภิบาล 3 ค่ะ คนร้ายมีอาวุธปืนบุกเข้าไปและจับลูกค้าคนหนึ่งเป็นตัวประกันด้วยนะคะตำรวจก็ได้พยายามที่จะเข้าไปต่อสู้และต้องตัดสินใจวิสามัญฆาตกรรมคนร้ายคนหนึ่งจนเสียชีวิต หลังจากที่คนร้ายต่อสู้ คนร้ายอีกคนหนึ่งหลบหนีไปได้ค่ะ ติดตามรายงานจากคุณนริศราคินิมานค่ะ
พนักงานห้างทองออโรราสาขาห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีถนนสุขาภิบาล 3 คนนี้ยังรู้สึกตกใจกับเหตุการณ์ที่คนร้าย2คนใช้อาวุธปืนเข้ามาชิงทรัพย์ขณะที่เธอกำลังขายทองให้กับลูกค้า ก่อนที่คนร้ายทั้ง2คนจะยิงปืนขู่และล็อกตัวลูกค้าไว้เป็นตัวประกันเพื่อชิงทองในตู้ ขณะที่พนักงานในร้านอีกคนควบคุมสติและเล่าย้อนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าแม้พนักงานในร้านทั้ง4คนจะหมอบลงกับพื้นตามคำสั่งแต่คนร้ายก็ยังพยายามยิงปืนขู่ต่อเนื่องจนกระทั่งหยิบทองใส่ถุงและหนีไปทางประตูด้านหน้า
เขาขู่ว่าอยู่เฉยๆผมไม่ทำอะไรแต่เขายิงปืนนะ คือแบบเขาไม่ให้กดซีคอมเพราะว่าที่นี่มีสัญญาณไงเขาก็เลยบอกว่าอยู่เฉยๆห้ามทำอะไรปืนจ่อเลยแล้วเขาก็ยิงปืนขึ้นฟ้าจ้ะแล้วจากนั้นเขาก็ยิงเข้าไปยิงตรงนี้ค่ะ ยิงเข้าไปอีกรอบหนึ่งเพื่อเป็นการรู้ว่าผมปล้นนะผมไม่ได้ขู่นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็วิ่งเข้าไปเลยหลังบ้าน คนที่สองก็เข้ามากวาดทองแล้วจากนั้นเขาก็ลากคอลูกค้าออกไปแล้วคนเนี้ยก็วิ่งคนที่ถือทองเนี่ยค่ะวิ่งตามทีหลังไป ห่างกันไม่นานแต่คนแรกอ่ะที่วิ่งไปแล้วอ่ะเขาก็ปล่อยลูกค้าแล้วเขาก็วิ่งหนีไปใช่ไหมคะจากนั้นแล้วเขาก็ยิงกับตชด.ข้างนอก
หลังก่อเหตุคนร้ายพยายามหลบหนีไปทางลานจอดรถด้านข้างของห้างแต่ระหว่างนั้นชุดป้องกันปราบปรามอาชญากรรมในช่วงเทศกาลปีใหม่ซึ่งเป็นตำรวจตระเวนชายแดนที่ลงพื้นที่มาเป็นกำลังเสริมกำลังออกตรวจห้างร้านในพื้นที่ได้ยินเสียงปืนจึงเข้าไประงับเหตุแต่คนร้ายที่ตำรวจเชื่อว่าน่าจะมีปืนทั้งสองคนได้ยิงต่อสู้และปะทะกัน หนึ่งในคนร้ายสามารถหลบหนีไปได้โดยขับขี่รถจักรยานยนต์ยามาฮ่ามีโอสีขาวน้ำเงินหมายเลขทะเบียน131ไม่ทราบหมวดอักษร แต่ขณะที่อีกคนถูกตำรวจวิสามัญเสียชีวิตทันที
ในขณะนี้คนที่หลบหนีไปได้ก็มีอาวุธปืนนะครับ ก็ทางเราจะติดตามจับกุมตัวอย่าง รวดเร็ว ยังครับยัง
จะใช้มาตรการยังไงครับกับคนร้ายที่หลบหนีไปมีปืนด้วย
คือในขณะนี้ถามว่าถ้าต่อสู้เนี่ยผมว่า มันก็ต้องอย่างเงี้ยฮะ
การตรวจสอบเบื้องต้นทองรูปพรรณที่คนร้ายชิงทรัพย์ไปนั้นตกอยู่ข้างผู้ตายซึ่งมีไม่ต่ำกว่า50เส้นรวมน้ำหนักเกือบ200บาท นอกจากนี้ยังพบอาวุธปืนขนาด.38 ตกอยู่ ซึ่งแม้ตำรวจจะสามารถสกัดการก่อเหตุของคนร้ายได้แต่จากการตรวจค้นตัวผู้ตายไม่พบเอกสารหลักฐานทำให้การทำงานในคดีนี้ต้องมีการสืบสวนหาเบาะแสว่าผู้ตายเป็นใครเพื่อแกะรอยตามตัวคนร้ายที่หลบหนีไปได้ ขณะที่อาการของดาบตำรวจเชี่ยวชาญเจริญสิริตำรวจตระเวนชายแดนสังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 21 จังหวัดสุรินทร์ตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บจากการยิงประทะครั้งนี้มีบาดแผลถูกยิงไม่ต่ำกว่า3นัด กระสุนเข้าที่เชิงกรานและต้นขาอยู่ระหว่างการรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจ เหตุชิงทรัพย์ร้านทองที่คนร้ายใช้อาวุธปืนยิงต่อสู้จนมีผู้ได้รับบาดเจ็บในเดือนนี้เกิดขึ้นเป็นครั้งที่2ครั้งแรกคือเมื่อวันที่2ธันวาคมร้านทองแม่ทองสุขถนนท่าดินแดงเขตคลองสานคนร้าย2คนใช้อาวุธปืนชิงทองคำกว่า30บาทก่อนยิงเจ้าของร้าน2คนได้รับบาดเจ็บสาหัส ตำรวจใช้เวลา3สัปดาห์ในการติดตามตัวคนร้ายก่อนนำมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพวันนี้ คนร้ายระบุว่าได้พยายามก่อเหตุมาแล้ว3ครั้งแต่ไม่สำเร็จจนมาครั้งที่4สามารถชิงทองไปได้ ขณะที่เจ้าของร้านที่ถูกยิงใช้เวลารักษาตัวนานกว่า2สัปดาห์และยังไม่เปิดร้านขายตามปกติจนกว่าจะปรับปรุงร้านด้วยการเพิ่มอุปกรณ์รักษาความปลอดภัย
ปรับปรุงร้านทำลูกกรงตั้งกล้องวงจรเปิดเนี่ย
คิดไหมคะว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้
คิดเพราะว่าเสือเหี่ยวเงี้ยมีเยอะมีเป็นหมื่นเป็นแสนตัวเลยไม่มีแค่สองตัวตัว
นอกจากคดีชิงทรัพย์ร้านทองเมื่อวานนี้ยังเกิดเหตุชิงทรัพย์ธนาคารกสิกรไทยสาขาโรบินสันรัชดาได้เงินสดไปกว่า 400,000 บาท แม้จะมีเหตุชิงทรัพย์รายวันเกิดขึ้น2วันติดต่อกันแต่ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลยืนยันว่าตำรวจได้เพิ่มความเข้มงวดอย่างเต็มที่
วันนี้ก็ถือว่าทางเราเนี่ยได้คาดการไว้ถูกต้องแล้วก็ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยท่านก็ได้สั่งการให้กำลังตชด.มาช่วยนะวันละ200นายแล้วก็จากกองบัญชาการสอบสวนกลางอีก100
ไม่เฉพาะเพียงร้านทองและธนาคารที่เป็นสถานที่เพิ่มความเข้มงวดในการดูแลความปลอดภัยเท่านั้นแต่ร้านสะดวกซื้อปั๊มน้ำมันรวมไปถึงบ้านเรือนประชาชนตำรวจได้เพิ่มความเข้มงวดในการดูแลความปลอดภัยในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนเช่นกันนริศลา คินิมาน ThaiPBS รายงาน
ความหวังที่จะได้กลับบ้านดูเหมือนจะเลือนลางออกไปอีกนะคะสำหรับคุณวีระสมความคิดและคุณราตรีพิพัฒนาไพบูลย์ค่ะหลังจากก่อนหน้านี้เตรียมที่จะยื่นอุทธรณ์ต่อศาลอุทธรณ์ของกัมพูชานะคะบอกว่าจะไม่ขอคัดค้านคำตัดสินของศาลชั้นต้นและต้องการที่จะเดินหน้าขอพระราชทานอภัยโทษก่อนหน้าที่คุณสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจะไปเยือนประเทศกัมพูชานะคะแต่ปรากฏว่าเมื่อคุณสุรพงษ์ได้พบกับคุณฮอนำฮงรัฐมนตรีต่างประเทศของกัมพูชาทางกัมพูชายืนยันค่ะว่าทั้งสองจะต้องคงหลักการเดิมก็คือรับโทษ2ใน 3ก่อนติดตามรายงานจากคุณวราวิชิมมณีค่ะ
ไม่มีคำยืนยันใดๆจากนายฮอนำฮงรัฐมนตรีต่างประเทศกัมพูชาว่านายวีระสมความคิดและนางสาวราตรีพิพัฒนาไพบูลย์จะได้รับพระราชทานอภัยโทษถึงแม้นายสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลรัฐมนตรีต่างประเทศของไทยจะไปเยือนกัมพูชาเพื่อเจรจาหลายเรื่องและหนึ่งในนั้นคือการช่วยเหลือ2คนไทยที่ถูกจำคุกในเรือนจำเปรซอมานานเกือบครบ1ปีแล้ว เมื่อวานนี้นายวีระและนางสาวราตรียืนยันต่อหน้าผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์ของกัมพูชาว่าต้องการถอนคำร้องคัดค้านคำตัดสินของศาลชั้นต้นที่กลุ่มคนไทยหัวใจรักชาติยื่นคัดค้านไว้เพื่อให้ศาลจำหน่ายคดีอุทธรณ์ออกจากศาลระบบจึงจะเข้าหลักเกณฑ์การขอพระราชทานอภัยโทษ ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงจังหวะเวลาก่อนที่รัฐมนตรีต่างประเทศจะได้พบกันทำให้นายปรีชาสมความคิดน้องชายของนายวีระเชื่อว่ามีความใกล้เคียงมากที่สุดที่พี่ชายจะได้กลับบ้านหลังจากญาติพี่น้องทั้งสองครอบครัวต้องผิดหวังมาแล้วหลายครั้ง
ต้องใช้คำว่าถ้าได้เป็นของขวัญปีใหม่นะครับก็จะดี แต่ผมคิดว่าอันนี้ก็อยู่ที่ขั้นตอนของทางกัมพูชาเขา ว่าเขาจะพิจารณาอะไรอย่างไรบ้างนะครับ ยังไม่อยากจะพูดล่วงหน้านะครับแต่ในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ สิ่งใดที่ผมสามารถช่วยเหลือคนไทยได้นะครับ ผมก็พร้อมนะครับยินดี
แต่ที่สุดแล้วการรับโทษ2ใน3หรือหมายถึงนายวีระต้องถูกจำคุกอย่างน้อย 5-6 ปีจากโทษ 8 ปีและนางสาวราตรีจำคุก 4 ปีจากโทษ 6 ปีก่อนจะได้รับพระราชทานอภัยโทษยังเป็นจุดยืนของกัมพูชาที่ยืนยันโดยนายฮอนำฮง แต่ก็กล่าวทิ้งท้ายไว้ให้นายสุรพงษ์พิจารณาว่าหากมีการแลกเปลี่ยนนักโทษเป็นกลุ่มกัมพูชาจะรับข้อเสนอ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ข้อเสนอแลกเปลี่ยนนักโทษถูกกล่าวถึงแต่ก็ยังไม่มีการดำเนินการอย่างจริงจังทั้งที่รัฐมนตรีกลาโหมและรัฐมนตรียุติธรรมของไทยต่างก็เห็นด้วยในหลักการ ขณะที่สมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชาเคยชี้ว่าหนทางที่จะช่วยสองคนไทยได้ดีที่สุดคือการแลกเปลี่ยนนักโทษ1 ปีเต็มที่ความพยายามช่วยเหลือนายวีระและนางสาวราตรีจากสองรัฐบาลตั้งแต่การพบกันระหว่างรัฐมนตรีต่างประเทศหรือการพบกันของนายกรัฐมนตรีทั้งสองเมื่อเดือนกันยายนจะมีการพูดคุยขอร้องให้ช่วยเหลือคนไทยแทรกอยู่ในการเจรจาเรื่องอื่นๆทุกครั้ง จากที่เคยถูกตั้งข้อสังเกตว่ารัฐบาลเพื่อไทยน่าจะมีความสัมพันธ์กับกัมพูชาดีกว่ารัฐบาลประชาธิปัตย์จะทำให้การช่วยเหลือนายวีระและนางสาวราตรีกลับบ้านได้ง่ายขึ้นแต่ถึงวันนี้อาจไม่เป็นเช่นนั้น วราวิชิมณี ThaiPBS รายงาน
ปีใหม่ที่จะมาถึงในอีกไม่กี่วันข้างหน้าก็จะได้เห็นการเคลื่อนไหวของกลุ่มนปช.และสสพรรคเพื่อไทยนะคะที่บอกว่าต้องการที่จะมีวาระเร่งด่วนก็คือการเร่งแก้ไขรัฐธรรมนูญและได้แจ้งต่อรัฐสภาแล้วนะคะว่าต้องการล่ารายชื่อให้ได้ 50,000 รายชื่อเพื่อที่จะยกร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับค่ะอีกด้านหนึ่งสสพรรคเพื่อไทยฝ่ายกฎหมายนะคะบอกว่าต้องการเสนอให้ยกเลิกสภาสูงหรือวุฒิสภาด้วย ในวันนี้สสลำพูนพรรคเพื่อไทยพร้อมกลุ่มประชาชนแจ้งความประสงค์ต่อสภาที่จะนำรายชื่อประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง 50,000 คนเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยปี 2550 ในมาตรา 291 เพื่อเปิดช่องให้ตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนโดยจะรวบรวมรายชื่อยื่นก่อนเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าถือเป็นความชัดเจนในการเร่งผลักดันแก้รัฐธรรมนูญจากสสพรรคเพื่อไทยโดยอ้างภาคประชาชนมาร่วมด้วย
ในร่างที่ท่านเสนอเมื่อกี้เนี่ยหมายความว่า เราจะมีสสร101 คน ไม่เหมือนกับของพรรคไม่เหมือนกับของใคร
ของผมก็อีกส่วนหนึ่ง
อันนี้อีกส่วนหนึ่ง
ครับ
นี่เขาแก้บางมาตราของพวกผมนี่ ที่ร่างยื่นกันมาเนี่ยแก้เฉพาะ291เท่านั้นเปิดโอกาสให้ชาวบ้านเขียนกฎหมายจะเขียนอย่างไรเนี่ยวาระต่อไปมันก็ต้องพูดถึงว่าจะเขียนอย่างไรหลังจาก291ผ่านสภาไปก่อน
ของกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.อาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์รักษาการประธานแกนนำนปช.ตั้งเป้าหมายว่าจะรวบรวมรายชื่อมวลชนกลุ่มนปช.ให้ครบ 50,000 คนได้ไม่เกินกลางเดือนมกราคมปีหน้านะคะเพื่อยื่นแก้รัฐธรรมนูญต่อรัฐสภาเช่นกันและพร้อมที่จะผลักดันแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 โดยใช้ประเด็นของนักวิชาการคณะนิติราษฎร์เป็นแนวทางเคลื่อนไหว ขณะที่หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงข้อถกเถียงในการแก้ไขมาตรา 112 ว่ามีพฤติกรรมที่ซ้อนกันอยู่ระหว่างรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยในลักษณะว่ารัฐบาลต้องการแก้ไขแต่ไม่แสดงตัวโดยบอกว่าเป็นเรื่องของพรรคและหากลไกอื่นมารับรอง คุณอภิสิทธิ์ยังแสดงความไม่เห็นด้วยกับการชี้นำประเด็นแก้ไขรัฐธรรมนูญของสสพรรคเพื่อไทยซึ่งจะทำให้สมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญในอนาคตหรือสสรที่ตั้งขึ้นมาอาจจะไม่มีอิสระต่อการยกร่างรัฐธรรมนูญ
ผมว่าตอนนี้ มันมีความสับสนเหมือนกันนะครับว่า ตกลงเนี่ย พรรคเพื่อไทยกับรัฐบาลเนี่ย จะมีสสร ซึ่งมาทำรัฐธรรมนูญ ให้เป็นประชาธิปไตย อย่างอิสระอย่างมีส่วนร่วมของประชาชน หรือพรรคเพื่อไทยกำลังจะเขียนรัฐธรรมนูญเอง นโยบายก็บอกว่าจะให้มีสสร นะครับแต่กลับมีการชี้มาตลอดว่าจะแก้มาตรานั้นจะแก้มาตรานี้ ทั้งที่ถ้าเป็นไปตามนโยบายก็ต้องหมายความว่าเป็นเรื่องที่สภาร่างเขาจะต้องเป็นคนไปคิด
ขณะที่มีข้อเสนอการแก้ไขรัฐธรรมนูญจากคุณพีรพันธ์ พาลุสุข สสจังหวัดยโสธรพรรคเพื่อไทยและฝ่ายกฎหมายของพรรคเห็นควรว่าระบบรัฐสภาควรมีเฉพาะสภาผู้แทนราษฎรโดยควรยกเลิกสมาชิกวุฒิสภาเนื่องจากงานนิติบัญญัติสภาผู้แทนราษฎรทำได้ครบถ้วนอยู่แล้วโดยอาจจะเพิ่มการรับฟังความเห็นจากภายนอกเพิ่มเติมเพื่อให้มีความรอบคอบในการออกกฎหมาย ประเด็นการยกเลิกสวนั้นคุณพีรพันธ์ระบุว่าเป็นความเห็นส่วนตัวนะคะแต่ลักษณะที่ดูเหมือนจะโยนหินถามทางเช่นนี้มองรวมไปถึงท่าทีการแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคเพื่อไทยได้ ซึ่งเมื่อย้อนไปดูรัฐธรรมนูญที่กำหนดให้รัฐสภามีสภาผู้แทนราษฎรหรือสภานิติบัญญัติเพียงสภาเดียวจะมีเพียงรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขเพิ่มเติมพ.ศ. 2495 และธรรมนูญการปกครองแห่งราชอาณาจักรปี 2502